สวัสดีค่ะ วันนี้โยจังทำอะไร Channel จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมการแข่งขันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำการแก้มือกัน เพราะว่าคราวที่แล้วที่เราแข่งกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ ก็คือน้องเบนบอกว่ามันเผ็ดเด็กกินแล้วก็แบบยังไงก็สู้ผู้ใหญ่กินไม่ได้นะคะ มันเผ็ดคราวนี้เราก็เลยโอเค ได้วันนี้เราจะมาแข่งกินพิซซ่ากันนะคะว่าพิซซ่าก็จะไม่เผ็ดก็จะมีสองหน้าก็คือ Hawaiian กับ double cheese นะคะวันนี้เอากติกาง่ายๆเหมือนเดิมใครกินหมดก่อนทั้งสองชิ้นชนะ <laughs> นะคะแอบก็สำหรับผู้แพ้เดี๋ยวบทลงโทษเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันอ่ะอันดับแรกถ่ายคลิปแบบแข่งกินก่อนโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะพร้อมพร้อมนะ
อ๋อ
<laughs> โอเคเราไม่จับเวลานะก็คือใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะเหมือนเดิมใครหมดที่หลังโดนทำโทษโอเคเริ่มค่ะเริ่มเลยเราก็จะใส่ถาดไม่ใส่กล่องนะเพราะกล่องมันเละไปแล้วโดนแย่งกินไปแล้วโยกิน
งำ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 
Hawaiian ก่อนละกันอืมอืมพอดีเห็นเพื่อนๆในช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะเขาช่วงนี้เขาฮิตกินพิซซ่ากันพิซซ่าคอมพานีสิบเอ็ดสิบสองเพราะว่าช่วงนี้มันมีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ซื้อถาดไซส์กลางขึ้นไปไซส์ M ขึ้นไปซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยวันนี้หืมดันด้นนะจากสุโขทัยไปซื้อที่อุตรดิตถ์ <laughs> โลตัสอุตรดิตถ์ไม่ใช่อะไรไปธุระแต่ไปหาซื้อของที่โกลบอลเฮาส์ด้วยทางผ่านพอดีอุ้ยมัวแต่คุยอืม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 แข่งต่อจริงจังจริงจังนี่หมดจริงจังหืมหืม
อืม
หืมหืมอีกครู่หน่อย
อร่อย
จะบอกว่าไม่ได้กินพิซซ่ามา
นานมาก
นานมากเกือบปี <laughs> ตั้งแต่ย้ายมาอยู่สุโขทัยใช่ไหมได้กินครั้งเดียวเองมั้งตอนทำบ้านครูโอแล้วก็ไม่ได้กินอีกแล้วนะมันไม่อยู่บ้านนอกหากินยากจะกินทีต้องไปแบบไกลมากอะน่าสงสารอะชีวิตเด็กต่างจังหวัดเรื่องมันเศร้ามาอยู่กรุงเทพแบบกินเมื่อไหร่ก็ได้กินนะเดินไปห้างแป๊บเดียว พิซซ่ามีดูทรงเหมือนอยากจะแพ้ ตายแล้วไม่ เห็นเงียบๆนะคะฟาดเรียบนะคะ เราจะไม่แพ้ จริงก่อนมาแข่งก็กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคนละชาม แข่งให้รู้กันไปเลยว่าแบบแข่งตอนอิ่มๆนี่แหละ ใครมันจะทนได้กว่ากัน อาจจะมีการอืมเกิดขึ้น อืม อืม อุ้ย ยังไม่ได้
อ๋อ แม่
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ไม่ได้เราไม่อยากโดนลงโทษ
มันต้องไม่ใช่เขาอ่ะ
ศักดิ์ศรีมันขึ้นคอแล้วเนี่ย ไม่ค้ำคอนะศักดิ์ศรีมันขึ้นคอ น้องเบนบอกว่าตั้งแต่คราวที่แล้วที่แพ้ไปก็แบบ ไม่ได้นางไม่ยอม
เรื่องกินเรายอมไม่ได้
เอาละโยจังวันนี้ ท่าทาง ไม่ได้เราไม่ยอมชิ้นต่อไป ไหนมาเทียบขนาดเลย อุ้ย ขี้เกียจล้างหน้า ขี้เกียจแท้เราต้องล้างหน้า หืม
โอ้ย
กัดตียังก็หัว อันนี้รสชีสอ่ะ double cheese ใจเย็นเด้ไม่ต้องรีบ ทรงผมเท่มากนะมันเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว ทันแล้ว ศึกแห่งศักดิ์ศรีครับวันนี้
ยอมไม่ได้ แม่
จะเอาชิ้นเดียวคำเดียวหมดก็เกรงใจ เป็นสองทีอะ เอาเป็นแพ้อะ
โอ้ยเขียวเร็วๆไป
คำเดียวหมด ชนะเราสั่งต้องชนะ
โอ้ย แม่
ขอไป ได้คำเดียวหมดแล้วเคี้ยวไม่ได้
โอ้ยยังไม่เลย
ขำตัวเอง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว แพ้แน่ อืม
แม่ไม่ยอมเขาเลยนะ
โอ้ตกใจ เย้ บุษบากรเป็นผู้ชนะโอ้ เดี๋ยวจังชนะอีกนะครับเกมนี้เย้ เย้เย้เย้ อุ้ยคำเดียวเองอะช้าไงเนี่ยเห็นไหมกระต่ายกับเต่าไง ตีตื้นตีตื้นทำมันนำเขาทำมันกิน slow life ไงล่ะ โดนแซงไปเลยจ้า ก็ โอเคเดี๋ยวไปนึกบทลงโทษก่อน ตอนนี้ก็ ท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวนึกบทลงโทษได้เดี๋ยวอัดคลิปต่อ อิ่ม จะออกปากเลยทีเนี้ย โอเคนึกได้ละว่าเราจะลงโทษยังไงก็คือนี่เลย ลิปสติก นี่ เพื่อนๆคงจะรู้นะว่าเราต้องเอาลิปสติกมาทำอะไรทาปากนะคะไม่ใช่ ก็คือเดี๋ยวเราจะเอาลิปสติกมา เขียนหน้าน้องเบนกัน
ไม่ นี่เลยจ้ะ คนแพ้ก็คือคนนี้นะ
ใช่มา เริ่มการทำโทษได้ค่ะ ก็เบาๆน่ารักน่ารักเดี๋ยวยืนก่อนนั่งไม่ถนัด <laughs> ไงดี กึบ
อุ๊ย
หนึ่ง กึบสอง กึบสามเหมือนแมวยัง โอ้ได้อยู่ <laughs> ตลกว่ะไอ้ข้างหนึ่ง แมวน้อยเจ้าแมวน้อย เอ
นอน
เอ อย่าขออีกหนึ่งดีจมูก เหมือนแมวยัง
สนุกมาก
แมวหรือหมาแม่ โอเค
ว้าว
น่ารักเลยค่ะ ลงโทษแบบเบาๆก็ไปล้างหน้าเอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้แหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ <laughs> จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะเวลาเรามีคลิปใหม่ๆอะไรมานะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้โยจังและน้องเบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บายเมียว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 
บาย
โยจังมาซื้อพิซซ่านะ กลับไปทำการแข่งขันกันแข่งกินพิซซ่าดีกว่า แก้มือคราวที่แล้วเด็กบอกว่า มาม่าเผ็ดเกาหลีมันเผ็ดไงอันนี้แล้วกินพิซซ่าไม่เผ็ด อืม <laughs> เดี๋ยวแก้มือแก้มือ นี่ไปซื้อพิซซ่ามาแล้ว The Pizza Company นะคะ มีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะซื้อถาดกลางขึ้นไปนะคะ วันนี้ ไม่ไปข้างในดูว้า อันนี้ซื้อหน้าฮาวายเอียนนะคะโยชอบกิน แล้วก็อันนี้น้องเบนชอบกินจะเป็น double cheese นะคะ เดี๋ยว เราไปแข่งกินกัน